สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มากินต้มกบด้วยครับ ต้มกบจ่าเดือนครับผม โอ้ ฮ้อนขนาด โอ้ นี่เนาะ มันฮ้อนเด้อพี่น้อง โอ้ ต้มกบใส่ใบมะขามอ่อนครับ ใส่ข่านะครับผม โอ้ ซดน้ำฮ้อนๆนำกันได้อครับผม โอ้ ฮ้อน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  นี่แหละครับ ต้มกบครับผม มาเลยครับ แซ่บๆ จ่าเดือนครับผม ต้มกบครับ โอ้ พริกย่านเผ็ด เอาพริกคั่วครับผม พริกเป็นตาเผ็ดคัก บ่ใส่หลายดอก ย่านเผ็ด ใส่บักอันนั้นแล้วเด้อครับ แต่ว่าอยากให้มันส้มๆครับผม ใส่ข่าอ่อนนะครับผม โอ้ แจ่วพริกดิบครับผม มาครับ แซ่บๆ จ่าเดือนครับ ต้มกบน้อยนะครับผม ต้มกบแซ่บๆนำกันครับผม <coughs> กระดูกมันพลอยนะพี่น้อง กินได้เบิดโตครับ กินอยู่หลังบ้านครับผม เสียงใดก็ดัง ใส่ข่าอ่อนนะครับผม <coughs> โอ้ ทำมายุงหลายกัดขา กบน้อยครับ เปื่อยดีขนาด จับขึ้นแขนขากะลอน โอ้ กินแหกปีครับ ต้มกบมื้อเช้านี่กินป่นครับผม ยำเบิดกระดูกพี่น้อง เปื่อยดีขนาด ต้มส้มใบมะขามพี่น้อง ขามันพอดี ค่ำมายุงก็หลายพี่น้อง กินอยู่หลังบ้านยุงก็หลายคนน่ะ โอ้ ส้มแซ่บขนาด สอน้ำมาซดก่อน ว้า ก็พอดีครับพี่น้อง ลำโต 2 นิ้วพี่น้อง ต้มกบเป็นอาหารอีสานนะครับ กบนานะครับ พอดีเพิ่นเอามาจากประเทศลาวนะครับ ซื้ออยู่ร้านดอกจันครับผม โอ้ สุดยอดพี่น้อง ทั้งกินทั้งฮ้อน โอ้ ต้มกบน้อยมื้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าเดือนนะครับ มื้อหน้าจ่าเดือนสิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่น้องคือเก่า ได้กินแล้วครับต้มกบ พอดีไปได้มาแต่ตลาดลานดอกจานนะครับ ตอนต้มตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม ก็เลยต้มให้เบิ่ง ก็กินให้เบิ่งนะครับผม สุดท้ายจ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจงมีความสุขครับผม พ้อกันในคลิปหน้า ยุงก็กัดครับผม สำหรับวันนี้จ่าเดือนขอกล่าวคำว่า สำบายดีครับ